พี่คะพี่คะพี่ช่วยเอาจดหมายอันนี้ส่งไปให้พ่อหนูได้ไหมคะ
โอ๊ยนี่น้องพี่ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะหนูเอาเวลาไปเล่นที่อื่นไปไปหาคนอื่นซะนะ
ป้าคะป้าคะป้าช่วยเอาจดหมายซองนี้ส่งไปให้พ่อหนูได้ไหมคะหนูอยากให้พ่อหนูอ่าน
โอ้ยนี่ป้ารีบไปธุระหนูก็ส่งให้พ่อเองสิแล้วก็อย่าโกรธป้าเลยล่ะป้าบอกแล้วว่าป้ามีธุระเข้าใจไหม
หนูคะ พี่ขอดูจดหมายที่จะส่งให้พ่อหนูหน่อยได้ไหม
วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อหนู พี่ช่วยเอาจดหมายนี้ไปส่งให้พ่อหนูหน่อยได้ไหมคะหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงพ่อหนูเป็นตำรวจ
โหดีจัง อย่างนี้พ่อหนูก็ต้องเท่สุดๆไปเลย
ใช่ค่ะ พ่อหนูเก่งที่สุดแม้ว่าคนรอบข้างจะมองพ่อหนูเป็นคนไม่ดีแต่พ่อหนูก็ช่วยคนอื่นไว้เยอะนะคะ
อืม งั้นพ่อหนูทำงานที่ไหนคะ พี่เนี่ยจะได้เอาจดหมายไปส่งให้ถูกที่
แม่บอกว่าพ่อทำงานอยู่บนนู้น บนท้องฟ้า ที่ไกล แม่บอกว่า ถ้าหนูทำดีพ่อก็จะกลับมา แต่ว่า พ่อก็ยังไม่กลับมาเลย
แล้ว ตอนนี้หนูเป็นไงบ้างลูก ทำความดีบ้างหรือยัง นี่อย่าบอกว่ายังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวพ่อหนูไม่กลับมานี่ยุ่งเลย
หนูทำความดีแล้วค่ะแต่ว่า พ่อก็ยังไม่กลับมาเลย
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะเอาจดหมายเนี่ยส่งไปให้ถึงมือพ่อของหนูเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ ไว้วันหน้าเนี่ยถ้าพ่อของหนูส่งจดหมายกลับมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาให้หนูเป็นคนแรกเลย โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ
แม่คะ พ่อตอบจดหมายหนูแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ แม่ลองอ่านให้หนูฟังได้ไหมคะว่าพ่อเขียนอะไรมาบ้าง
ได้สิ เดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังนะ ถึงลูกที่น่ารัก พ่อได้อ่านจดหมายของลูกแล้วนะ พ่อก็คิดถึงลูกเหมือนกัน ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงลูกกับแม่เลย หนูต้องเป็นคนดี ตั้งใจเรียน แล้วก็ไม่ดื้อกับแม่นะ ถ้าวันไหนที่หนูคิดถึงพ่อ ก็ให้มองขึ้นไปบนฟ้า หรือไม่ก็เงยหน้าไปมองดูดาวตอนกลางคืน เพราะตราบใดที่ตอนกลางวันยังมีแสงสว่าง และตอนกลางคืนยังมีแสงกระพริบจากดาว แสดงว่าพ่อคิดถึงหนูเสมอ รักลูก
เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันอะ
แคนดี้จ๊ะ เดี๋ยวพ่อเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดหลายวันหน่อย ห้ามดื้อห้ามซนนะ
ค่ะ หนูสัญญาว่าจะไม่ดื้อแน่นอน
ไปค่ะแคนดี้ เราเข้าบ้านกันนะคะ อย่ารบกวนคุณพ่อเลย
อย่าลืมคิดถึงหนูนะคะ
คิดถึงแน่นอนจ้ะ ถ้าพ่อคิดถึงแล้วเนี่ย พ่อจะโทรหานะ ถ้าพ่อไม่โทรมาเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะเขียนจดหมายหานะ
ไปแคนดี้ เข้าบ้านกันค่ะ ที่รักคะ รีบกลับมานะคะ ฉันกับลูกรอคุณอยู่
จ้าที่รัก บ๊ายบายนะแคนดี้
บ๊ายบายค่ะ ที่รักคะ รีบกลับมานะคะ ฉันกับลูกรอคุณอยู่
แม่เป็นอะไรคะ ร้องไห้ทำไม
แม่ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แคนดี้ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเขารับรู้ทุกข้อความจากแคนดี้หมดแล้วนะ พ่อเขาได้อ่านจดหมายของหนูแล้วนะลูก
ค่ะ
แคนดี้ฟังแม่นะคะ แม่อยากให้แคนดี้เติบโตไปเป็นคนดี คนเก่ง แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครนะลูก เป็นคนเก่งได้ ก็ต้องเป็นคนดีได้เหมือนกัน เข้าใจไหมลูก
ได้ค่ะ หนูจะทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจ